สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาชมสำหรับ New Camry คันนี้เป็น 2.0G เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนปี 2018 นะ เป็นโฉม All New แล้ว เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวนะ คันนี้เลขไมล์120,000 โลเท่านั้นพวงมาลัย multifunction มี cruise control เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า เกียร์ออโต้แอร์ออโต้ครบๆนะ คันนี้ได้ติดตั้งตัวพรม 3D มาให้เรียบร้อยนะ ราคาดีด้วยคันนี้เพียงแค่ 600,000นะครับ59,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 11,000 บาท ใครที่สนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านครับนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่อง Top Camry มือ2นะครับวันนี้นะผมพามาอัปเดตสำหรับรถสวยๆ ใครที่กำลังมองหาอยู่ ผมขอแนะนำคันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry 2.0G คันนี้ปี 2018 นะเป็นโฉม All New นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าได้เลขไมล์แค่ 120,000 โล เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับแถมราคาดีด้วยคันนี้ 659,000 บาทเท่านั้นประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะ เกิน 50%นะครับป้ายแดง1.4 ล้านนะครับตอนนี้ล้านสี่กว่าๆตอนนี้เหลือแค่ 659,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 11,500 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มแล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านใครที่อยากซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับนะคันนี้ถ้าอยากจัดฟรีดาวน์ผมขอรายได้อยู่ประมาณ 22,000 23,000 ขึ้นไปนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็โครงสร้าง body ตัวรถเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเป็น 2.0G นะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยมีไฟ daytime ตรงนี้มาให้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับนะมาให้ในโคมนะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 2ตำแหน่ง ทะเบียนก็จะได้เป็นเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับนะ 4717 นะครับสวยงามนะไฟตัดหมอกคู่หน้าได้มาเป็นแบบ LED ด้วย ตัวรถนะครับได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเด่มสันตัวรถนะครับสภาพสวยสมบูรณ์รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอน ตัวด้านล้อแม็กนะคันนี้นะครับจะได้มาเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับรัดด้วยยางปี 2023 นะคันนี้ยางก็ถือว่ายางใหม่นะครับเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับนะดิสเบรกก็มีมาให้ครบทั้ง 4 ล้อนะครับสีสันตัวรถนะครับให้ดูด้านข้างนะครับสวยงามจริงๆนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวเราล้างสปาขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบอีกหนึ่งรอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับนี่ราคาหน้าป้ายเลยนะครับ 659,000 บาทเท่านั้นไมล์แค่ 120,000 โลเป็นเครื่องยนต์ 2.0 กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเหมือนกัน แล้วก็มี blind spot sensor แจ้งเตือนมุมอับมาให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันมาพร้อมคิ้วกันศาสตร์กระจกแท้เดิมจากโตโยต้ายังอยู่ครบนะมือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับนะเดี๋ยวเราดูแลแก้ไขให้นะครับนะแล้วก็มาพร้อม Smart Entry นะกุญแจเป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะครับคันนี้ภายในเป็นยังไงเดี๋ยวพารับชมกันสำหรับภายในนะครับต้องบอกเลยว่าภายในคันนี้ก็ติดตั้งตัวพรม 3D ของ Diamond Cut อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะนะครับได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับภายในจะได้มาเป็นภายในคุมโทนสีดำนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้มาพร้อม multifunction มี cruise control เรียบร้อยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังคันนี้เลขไมล์แค่ 120,000 โลเท่านั้นนะครับสวยงามภายใน body เดิมๆไม่มีช้ำนะครับตัวแอร์นะครับได้มาเป็น dual zone เหมือนกันตัวนี้นะครับแยกอิสระซ้ายขวา สามารถปรับเป็นออโต้ได้เกียร์ออโต้มี wireless charger มาให้นะเบรกมือไฟฟ้าเดี๋ยวพาดูด้านภายในสักหน่อยดีกว่า นะครับให้ดูภายในสำหรับภายในนะครับคันนี้นะ wireless charger มีรูเสียบ power outlet แล้วก็จะเป็นพวก USB ด้านตรงนี้นะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮแล้วก็เป็นตัวที่วางแก้วน้ำ2ใบตรงนี้ กระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับไฟส่องสว่างด้านบนเป็นแบบ LED นะครับตัวนี้นะหรือใครอยากได้ตัว 2.5G หรือว่าจะเป็นตัวไฮบริดนะผมมีให้พี่ๆเลือกนะครับอันนี้ก็คือนะมานำเสนอของตัว 2.0G ให้พี่ๆรับชมกันนะมีไฟ Ambient Light นะให้นะสำหรับตรงนี้นะครับด้านนี้ภาษีพรบต่อให้ครบทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วง book เซอร์วิสนะอยู่ครบนะครับใครที่สนใจรีบจัดรีบจองไว้ได้นะครับเจ้า Toyota Camry นะรถหน่วยงานปลดประจำการสภาพสวยนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับภายในสวย body เดิมๆนะที่วางพักแขนก็ใหญ่นะครับได้มาเป็นหนังเหมือนกันนะครับด้านนี้นะครับโหมดการล้อลื่นไถลนะครับแล้วก็สวิตช์ off run เปิดฝาท้ายนะครับจากด้านตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านนี้กระจกนะครับมี memory seat ให้2ตำแหน่งนะกระจกไฟฟ้าออโต้4บานเลยนะครับมีcentral lock เรียบร้อยเดี๋ยวพามารับชมในส่วนของโครงสร้างกันสำหรับโครงสร้างนะครับโครงสร้างหัวน็อตเสาบีนะครับก็น็อตเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับไม่มีรอยขันรอยขยับนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนนะครับก็พาพี่ๆรับชมดูแบบนี้เลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิมชัดเจนนะครับใครที่อยากมาดูรถจริง มาทดลองขับกันได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทดลองขับพาดูรถกันได้นะครับมีหลายคันนะสำหรับเจ้า Toyota Camry ตอนนี้นะครับวันนี้มานำเสนอของสำหรับตัวรุ่น 2.0G นะครับแอร์ลงแอร์หลังก็มีมาให้ครบมีรูเสียบ USB 2 ตำแหน่งนะครับภายในสวยนะครับเบาะหนังสีดำสภาพสวยเดิมๆเลยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน มาด้านข้างจะได้มาเป็นตัวแบบ manual นะครับนะสำหรับตัวตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนตรงนี้เหมือนเช่นเคยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับก็ใครอยาก มา walk in มาดูรถหรือยังไงอยากติดต่อจัดไฟแนนซ์นะครับต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับดิสเบรก4ล้อครบๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็ก4วงสภาพสวยๆยางปี 2023 นะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED Light Guiding เรียบร้อยเซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 ตำแหน่งนะครับก็มีมาให้กล้องมองหลังหรือว่าจะเป็นตัว ไฟเบรกดวงที่3นะครับกระจกไร้ฝ้าตาปั๊มโตต้าอยู่ครบทุกอย่างรอยซีลกาวนะครับคันนี้ก็เป็นซีลกาวเดิมๆนะครับด้านท้ายนะครับโฟกัสให้ดูนี่เล็บจิกเข้าได้เลยนะครับตัวที่บังสัมภาระตรงนี้ก็มีให้หรือว่าจะเป็นตัวล้อแม็กยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับมีมาให้ครบนะครับรอยซีลนะครับซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวเดิมนะครับคันนี้ล้อแม็กยางอะไหล่อุปกรณ์มีมาให้ครบถ้วนนะครับรถไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับก็ติดต่อหาผมได้นะครับใครที่สนใจอยากได้ 2.0G คันนี้ราคาดี 659,000 บาทเท่านั้นนะครับให้ดูหัวน็อตฝาท้ายนะครับก็ยังเป็นน็อตเดิมนะครับยังไม่มีรอยขันนะครับให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้ายของไทยโคยโตะนะครับให้ดูไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานของไทยโคยโตะนะครับให้ดูทั้งสองฝั่งโครงสร้างหัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันเช่นเคยนะครับสวยจริงคันนี้นะได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะครับเกิน 50% เลยคันนี้สวยงามนะครับ 2.0 ตัว G นะครับตัวน้ำมันล้วนนะครับใครอยากได้สีขาวหรือว่าจะเป็นตัวสีดำก็ติดต่อหาผมได้เดี๋ยวผมเช็คในสต็อกให้นะด้านนี้เหมือนกันนะโครงสร้างเดิมทุกอย่าง นี่รีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดนะครับหัวน็อตทุกอย่างโครงสร้างเสาบีหรือว่าจะเป็นตัวแผ่นเพจคันนี้ปี 2018 นะครับจดทะเบียนปี 18 เหมือนกันนะครับโลโก้ติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบนะครับด้านบนตะเข็บเป็นอาร์คนะครับนี่บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบนะครับพี่ๆตัดสินใจได้แน่นอนนะครับนะใครที่อยากกำลังมองหา Camry อยู่นะครับบอกเลยแค่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคันนี้นะครับประหยัดนะครับนะ 2.0G แล้วก็ได้มาเป็นตัวโฉม All New แล้วนะครับราคาแค่ 659,000 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยเดิมแน่นอนเดี๋ยวผมพารับชมกัน มาครับพามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันคันนี้เครื่องยนต์ได้มาเป็นตัวเครื่องยนต์ VVTi W แล้วนะครับคันนี้เครื่องยนต์ขนาด 2,000 cc เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับน้ำมันล้วนนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ให้ดูเลยนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ดูแลให้แบตเตอรี่นะครับพามาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับสำหรับตัวพลาสติกด้านหน้าก็ยังแท้เดิมจากโรงงานยังไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับไฟหน้านะครับก็ยังแท้เดิมนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนมีถอดมาคานหน้าทุกอย่างเดิมหมดนะครับหม้อน้ำหรือพัดลมนะครับก็เดิมๆนะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับยางซุ้มโช้คหรือว่าตัวโช้คนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับให้ดูนะครับรีวิวแบบนี้นะครับบอกเลยว่าดูจบตัดสินใจได้แน่นอนนะครับให้ดูทั้งสองฝั่ง นะครับสีเดิมนะคันนี้ไม่มีการเคาะพ่นทำสีหรือว่าจะเป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับด้านในเหมือนกันซอกด้านนงด้านในนะครับก็น็อตเดิมยังไม่มีรอยขันนะครับราคาดีมากคันนี้ 659,000 เท่านั้นนะครับให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับรีวิวให้ดูแบบจัดเต็มนะครับนี่ก็ยังเดิมๆนะฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะครับตะเข็บเป็นอาร์คอยู่ครบนะครับด้านบนนี่สติ๊กเกอร์ทุกอย่างคำเตือนยังอยู่ครบเลยนะตาปั๊มโตต้าก็ยังมีอยู่ให้ครบนะครับนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบเม็ดอาร์คหรือว่าจะเป็นตัวรูตรงนี้นะครับนะก็ยังแท้เดิมนะฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะซีลกาวก็ยังเดิมๆแบบนี้นะครับใครอยากมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย 062-269-0550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ID Line นะครับ TOB PDA ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อแจ้งผมเข้าได้เลยนะครับนะใครที่อยากสนใจนะเจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้เลขไมล์แค่ 120,000 โลแถมได้ราคาดีคันนี้เพียงแค่ 659,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้2ปีนะครับ 20,000 โลแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้1ปี 24 ชั่วโมงรับประกันโครงสร้างให้นะครับอยากมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้อยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะครับเดี๋ยวใครมาไม่ถูกนะครับก็ติดต่อหาผมได้เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ